แถวสองแถวหน้ากระดานเลยครับผมขอเชิญเลยครับ เดี๋ยวโยมว่าตามผมนะครับ นามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มิใช่ตัวตน หลวงพ่อขึ้นจบอธิษฐานนะครับวางบนมือหุ่นเลยครับผม วางแนวขวางนะครับ วางเลยครับผม วางเลยครับตรงนี้โอเค เสร็จแล้วครับผมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวพนมมือก่อนนะครับโยม
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังโฆปะสโมสุโข
เดี๋ยวเราก็ทวงคนไปก่อนนะครับโยม เชิญเลยครับ